สรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม เรามาดูข่าวเชลซีในช่วงเย็น เรามาเริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้ โรม่าพร้อมที่จะปาดนาทีท้ายเอาลูกากูมาเสริมความคมนะ โดยสโมสรโรม่านั้นอาจจะกระโดดคว้าพุ่ง ในตัวการเซ็นโรเมลูลูกากูไปร่วมงานนาทีท้ายของตลาดซื้อขายซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสาม ในครั้งนี้ก็เป็นได้ เมื่อเป้าหมายที่เล็งเอาไว้ก่อนหน้านั้นชวดแน่นอนอยู่แล้วโดยการรายงานจากทางการโชแมกกาโต้ต่อไอทีนะฮะ บอกว่าจารดรอสซี่เดินหมายตามาโกสเรโอนาโดจากทางซันสโตสทีมในบราซิเลียนอของบราซิลทว่าต้นสังกัดยังไม่พร้อมจะปล่อยดาวเตะไว้สิบปีรายนี้ในช่วงกลางซีซั่นต้องรอจนที่มกราคมศกหน้านะ ด้วยเหตุนี้เองฝ่ายบริหารโรม่าจึงเปลี่ยนแผนมายังหอกวัยสามสิบกะรัตซึ่งโดนลดชั้นไปซ้อมแก่ทีมชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ปีของเชลซีในครั้งนี้ โดยเจตนาของสิงห์บลูก็คือการขายขาดดาวยิงชาวเบลเยียนแต่ที่ผ่านมานั้นมีเพียงข้อเสนอในการแลกตัวกับทางดูซานวราโฮวิชของจูเวนตุสเท่านั้นที่จริงจังโดยราคาเปิดขายลูกากูตั้งเอาไว้อยู่ที่ สี่สิบ ล้านยูโรหรือราว สามสิบสี่ ล้านปอนด์แต่จากความสัมพันธ์ที่ดีครั้งนั้นโรม่าก็ซื้อแทมมี่อับราฮัมจากทางสแตมฟอร์ดบริดจ์จึงเชื่อได้เลยว่าสามารถกดราคารวมออปชั่นแล้วที่จำนวน สามสิบ ล้านยูโรด้วยซ้ำไปในครั้งนี้นะ สิงห์ส่งลูกากูซ้อมกับทางสิงห์ ยู ยี่สิบเอ็ด ปีรอวันย้ายต่อไปโดยทั้งโรเมลูลูกากูกองหน้าร่างใหญ่ของเชลซีต้องซ้อมรักษาความฟิตกับทีมชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ปีของสโมสร ระหว่างการรอการย้ายทีมก่อนตลาดจะปิดตัวลงโดยลูกากูที่กลับมาจากการปล่อยให้อินเตอร์มิลานยืมไปใช้งานในฤดูกาลที่แล้วมาอยู่ในแผนของเชลซีในฤดูกาลนี้ที่มีมาริซิโอ โปเชตติโนเข้ามาเป็นกุนซือใหม่แม้กระทั่งสถานการณ์ปัจจุบันที่ทีมมีปัญหาผู้เล่นแนวรุกบาดเจ็บหลายคนไม่ว่าจะเป็นคริสโตเฟอร์ เอ็นกุนกู อาร์มันโด โบรยาและล่าสุดนั้นคานี่ชุกเวเมกาก็ตามทีซึ่งแมตต์รอสายข่าวเชลซีรายงานข่าวว่าลูกากูนั้นกำลังซ้อมอยู่กับทีมชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ปีของสโมสรไม่ได้มีส่วนร่วมใดๆกับทีมชุดใหญ่และก็ยังไม่ได้พูดคุยกับกุนซือโปเชตติโนในครั้งนี้กันอีกด้วยเชลซีต้องการจะปล่อยตัวออกไปแบบถาวรทว่าความสนใจของอินเตอร์มิลานในช่วงก่อนหน้านี้เป็นเพียงแค่การยืมตัวขณะที่กระแสข่าวสลับตัวกับทางดูซานวราโฮวิชของจูเวนตุสนั้นก็ยังคงไม่คืบหน้าในเวลานี้นะ ได้โอกาสอีกครั้งแฟนอาร์เซนอลเย้ยมิคาโรมูริกในครั้งนี้ โดยการที่ทางสาวกอาร์เซนอลบังเอิญเจอมิคาโรมูริกที่รถติดอยู่จนเย้ยอีกฝ่ายว่าเลือกผิดที่ไปซบเชลซีโดยทางมูริกก็ไม่ได้ตอบโต้อะไรในครั้งนี้โดยแฟนบอลสองคนของอาร์เซนอลสโมสรดังของศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเยาะเย้ยมิคาโรมูริกปีกเชลซีในเชิงว่าตัดสินใจผิดที่เลือกไปอยู่กับทางสิงห์บลูในตอนที่พวกเขาบังเอิญเจอดาวเตะชาวยูเครนรายนี้โดยก่อนหน้านี้มูริกนั้นได้รับการจับตามองอย่างมากภายหลังจากที่ทำผลงานได้โดดเด่นกับทางชัคตาร์โดเนตซึ่งนั่นทำให้ตลาดช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมา อาร์เซนอลสนใจที่จะเอาพวกเขามาร่วมทัพ แถมเจ้าตัวเนี่ยก็แสดงท่าทางอยากจะย้ายไปซบไอ้ปืนใหญ่อีกที่สุดอีกต่างหาก อย่างเช่นการบอกว่าอีกฝ่ายนั้นคือทีมในฝันในครั้งนี้ โดยอย่างไรก็ตามสุดท้ายแล้วกลายเป็นว่ามูริกนั้นไปอยู่กับทาง chelsea ด้วยค่าตัวเบื้องต้นอยู่ที่ เจ็ดสิบ ล้านยูโร หรือตีเป็นเงินไทยประมาณ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ ล้านบาท ซึ่งจนถึงตอนนี้แข้งวัยสองปีรายนี้ยังไม่สามารถจะทำผลงานโดยรวมได้อย่างน่าประทับใจสักเท่าไหร่นักล่าสุดนั้นทางมูริกก็ออกมาพักผ่อนกับคนสนิทนะฮะ แต่จังหวะที่รถติดนั้นมีแฟนบอลอาร์เซนอลสองคนเดินตรงมาหาเขาพร้อมกับพูดว่าอาร์เซนอลพวกเขาพวกมูริกอะอาร์เซนอลน่ะทีมในฝันของนายนะเฟ้ยไม่เอาหน้าถ้านายจะมาเล่นกับเรานายก็อาจจะได้เป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกไปแล้ว โดยตอนนั้นมูริกนั้นเปิดหน้าต่างรถอยู่พอดีแต่เขาก็ไม่ได้ตอบโต้อะไรในครั้งนี้ รอชูเสื้อได้เลยนะ chelsea บรรลุข้อตกลงในการเซ็นสัญญากับทางเปโตรวิชเฝ้าเสาในครั้งนี้ โดยการที่ทางฟาบริซิโอ โรมาโน่รายงานข่าวแต่ว่า chelsea บรรลุข้อตกลงกับ New England Revolution ทีมดังในเมเจอร์ลีกในการเซ็นสัญญากับทางจอร์เจ เปโตรวิชเข้ามาร่วมทีมแล้ว โดยเชื่อว่าเปโตรวิชจะเซ็นสัญญา เจ็ด ปีหรือจนถึงปี สองพันสามสิบ เพื่อจะเข้าร่วมทีมสแตมฟอร์ดบริดจ์โดยมีออปชั่นในการขยายเพิ่มอีกปี ซึ่งค่าตัวของนายทวารชาวเซอร์เบียไว้สามปีรายนี้จะอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ดจุดห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ พวกออน add-on อีกประมาณ สองจุดสอง ล้านดอลลาร์สหรัฐ ทางนี้เปโตรวิชนั้นเซ็นสัญญากับทาง New England Revolution ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง เขาลงเฝ้าเสาให้กับทางต้นสังกัดไปทั้งสิ้น สี่สิบแปด นัด รวมถึงติดทีมยอดเยี่ยมประจำลีกฤดูกาลล่าสุดในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วย อาจารย์โคชี้สิงห์เสียชุดวูเมกาทำเกมเปลี่ยนในครั้งนี้นะ โดยการนี้ทางแอชลีย์โคนะฮะอดีตกองหลังคนดังมองว่าเชล chelsea เสียคานี่ชุกเวเมกาที่บาดเจ็บทำให้เกมของทีมนั้นเสียรูปทรงไป นัดที่บุกไปแพ้เวสต์แฮม หนึ่งต่อสาม ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนัดเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมา โดยแข้งวัยสิบแปด สิบเก้า ปีรายนี้เป็นคนทำประตูตามตีเสมอให้กับทางสิงห์บลูหลังจากที่โดนนาเยฟอาเกิร์ชมงให้เจ้าบ้านออกนำไปก่อน แต่ก็มีอาการบาดเจ็บจนถูกเปลี่ยนตัวออกไป กระทั่งมาเสียอีกสองประตูให้กับทางมิคาอิล อันโตนิโอ และก็จุดโทษของบรูกัส ปาเกตาโดยโคได้พูดถึงความพ่ายแพ้ของทีมเก่าในเกมนี้ผ่านทางสกายสปอร์ตนะว่าบางทีการเปลี่ยนตัวชุกเวเมกาออกมาเนี่ยโมริกลงส่งผลถึงทีมในครั้งนี้ก็เป็นได้พวกเขาสูญเสียแรงกระตุ้นไปเล็กน้อยในเกม พวกเขาไม่ได้วิ่งตัดระหว่างแบ็คขวากับเซนเตอร์ ฉะนั้นมันก็ง่ายไปสำหรับทางเวสต์แฮม โดยทางโปเชตติโน่จะเข้าใจถึงจุดนี้หลังการเปลี่ยนตัว แต่ผมนั้นรู้สึกว่าพวกเขาเสียคุณภาพในการขับเคลื่อนเกมไป และก็สร้างปัญหาให้กับทางเวสต์แฮม พวกเขาเสียพลังงานและก็แรงกระตุ้นในการประคับประคองเกมรุกไปในครั้งนี้นะ เอายังไงสิงห์ทำงานอย่างหนักหาทางออกขายลูกากูในครั้งนี้ให้จงได้โดย chelsea ยังคงมองหาทางออกที่เป็นไปได้สำหรับการที่จะปล่อยโรเมลูลูกากูในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้โดยทางสกายสปอร์ตสื่ออังกฤษรายงานข่าวนะว่า chelsea กำลังพยายามจะหาทางออกทุกวิถีทางเพื่อจะปล่อยลูกากูออกจากทางทีมแบบถาวรก่อนที่ตลาดซื้อขายช่วงซัมเมอร์ของลีกยุโรปส่วนใหญ่ปิดทำการในวันที่หนึ่งกันยายนโดยก่อนหน้านี้การขายขาดลูกากูในช่วงซัมเมอร์นี้ดูเหมือนจะเป็นเรื่องที่ง่ายนะเพราะอินเตอร์มิลานพยายามอย่างเต็มที่ในการตกลงราคาที่เหมาะสมและก็บรรลุข้อตกลงกันได้แล้วแต่ทางเนรัสซูรี่ล้มเลิกแผนการไปหลังทราบมาว่าศูนย์หน้าทีมชาติเบลเยียมมีการติดต่อพูดคุยกับทางจูเวนตุสถึงตอนนี้ลูกากูยังคงปรารถนาที่จะย้ายไปสวมชุดเบียงโคเนลี่แต่ว่าอุปสรรคก็คือทีมของเทรนเนอร์มาซิมิเนโรอาริกีประสบปัญหาทางการเงินต้องขายนักเตะก่อนถึงสามารถซื้อศูนย์หน้าเบลเยียมที่ chelsea ตั้งราคาเอาไว้ถึง สี่สิบ ล้านยูโรได้ส่วนประเด็นการสลับฝั่งลูกากูกับทางดูซานวราวิชนั้นทั้งสองฝ่ายไม่สามารถตกลงกันได้แน่นอนอยู่แล้วเพราะจูเวนตุสต้องการเงินส่วนต่างของค่าตัวที่สูงถึง สี่สิบ ล้านยูโรซึ่ง chelsea ก็ไม่เห็นด้วยโดยจุดยืนของ chelsea ต้องการขายขาดลูกากูในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้เท่านั้นและหากยังไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นหลังผ่านพ้นวันที่หนึ่งกันยายนไปแล้วสิงคราม chelsea ก็จะกดดันให้อดีตกองหน้าแมนยูตอบรับข้อเสนอของสโมสรซาอุดิอาระเบียเพราะลีกที่นั่นจะปิดทำการในวันที่เจ็ดกันยายนโดยก่อนหน้านี้ทางลูกากูนั้นเคยปัดโอกาสในการย้ายไปเล่นในลีกซาอุดิอาระเบียมาแล้วเพราะยังต้องการจะเล่นอยู่ในลีกยุโรปขณะที่ผู้จัดการทีมมาริซิโอ โปเชตติโนยืนยันหนักแน่นว่าศูนย์หน้าเบลเยียมรายนี้จะไม่อยู่ในแผนการนำทีมในครั้งนี้นั่นเองนะ chelsea ปล่อยลูอิสฮอลซบทางนิวคาสเซิลนะโดยทางสิงคราม chelsea ปล่อยตัวฟูลแบ็กดาวรุ่งไปร่วมทัพสาริกาดงด้วยสัญญายืมตัวพร้อมออปชั่นซื้อขาดโดย chelsea ทีมดังแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษปล่อยตัวลูอิสอาร์ฮอลนะฮะฟูลแบ็กเด็กปั้นไปให้กับทางนิวคาสเซิลในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดนักเตะในครั้งนี้ โดยการนี้แบ็กซ้ายวัยสิบแปดปีรายนี้เติบโตมาจากทางอะคาเดมี่ของสิงคราม chelsea และเพิ่งจะต่อสัญญายาวกลับไปจนถึงปี สองพันสามสิบ ไปเมื่อไม่นานมานี้ อย่างไรก็ตาม chelsea เองนั้นตัดสินใจปล่อยตัวดาวเตะทีมชาตินะฮะอังกฤษชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ปีให้กับนิวคาสเซิลยืมตัวหนึ่งฤดูกาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วพร้อมด้วยออปชั่นซื้อขาดในครั้งนี้เพิ่มเติมนะ ทั้งนี้ทางฮอลเองก็มาอยู่กับทาง chelsea ตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง ก่อนขึ้นชุดใหญ่เมื่อปี สองพันยี่สิบสอง และก็ได้โอกาสลงเล่นในพรีเมียร์ลีกไปแล้วทั้งสิ้น เก้า นัดในครั้งนี้นั่นเองนะ และข่าว chelsea ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก็ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านติดตามกันต่อไปกันด้วยครับ